แต่ที่ไหนพี่โดนทำละทำละทำละเสร็จแล้วถึงส่งมา
เล็กอยู่ไม่
เออไป
ตื่นตื่นตื่น อย่างนี้เลย โอ้ไอ้กูฝากไว้ก่อน ฝากไว้ก่อน
เฮ้ยหายเหรอไอ้ลงไปลงมาลง เฮ้ยใส่ให้กันแล้ว
อันนี้ไม่ได้ไปเลย
ปากเลย
เขาไม่ได้ไป อ๋อเออ ซื้อใหม่เถอะ
แล้วจะกลับมาก็ใช้ก่อน เฮ้ยด้านใน
ก็จะกลับมาใช้จะทิ้งไว้นี่จะกลับมาใช้ อันเนี้ยเหรอ จะกลับมาก็ไม่ใช้
เอาละเครื่องเครื่องอะไร
ถึงงานมาเลย
เขาเอามาให้ยังอ่ะ
เออบอสรับหลัง
จะได้ดูนาฬิกาหรือปะ มันกี่โมงกี่ยาม
ที่โมงเป็นอะไรหลายๆอย่าง
ไอ้พี่เป็นอะไร
เคยกินนี่ปะน้องเทน อร่อยสุดยอดอ่ะ
ยอด
เฮียอันเนี้ยประจำอะ ที่สุดแหละ ซอสมันอร่อยมากเลย
เดี๋ยวอู้ก่อนเดี๋ยวอู้ก่อนเลย
อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่เอาเดี๋ยวพี่ถังจำได้วันเนี้ย
ก็จำได้นั่นแหละ
เดี๋ยววันดีกินข้าวเลยก่อน
เฮ้ย
อย่ารีบสิ
พี่ได้ยินเบียร์อูแล้วพี่ทำได้เลย มันได้ feeling มาก
โอ้ยผมนี่ก็เข้าไปอยู่ในลูกตาเหอะถ้ามันจะทิ่มขนาดเนี้ย
มา
มองเนี่ยเวลาเดินเวลาเดินนะเวลาแบบลืมตัวเราเดินมันจะปิดอย่างเงี้ยตลอดเวลาเลย
พี่จะบอกพี่เขา พี่จะบอกพี่เขาตัดออกให้หมดแล้วใช่ปะ
โกนเลย
โกน แบบเนี้ย
ไม่เอาเลยก็เกินไป
เซ็ตนานนะผมบอกผมน้อยๆอย่างเงี้ยเซ็ตเป็นชั่วโมง
แต่วันนี้เป็นโดนตัดผมแน่
วันนั้นนะพี่ ก็ที่ไปถ่ายแบบโปรโมทอ่ะ พี่เอวโปะเต็มหัวเป็นแผงเลย เอวหมดไปกระปุกนึงจริงๆเลยอ่ะ แล้วนานมากอ่ะกว่ามันจะแบบรีบอ่ะ วันนี้เขาจะตัด
ตัด ตัดตรงอะไรได้
ๆข้าง
เลย เขาบอกว่าเจาะข้าง
นะ
เขาบอกว่าเจาะข้าง
เอาละอ๋อให้มันเป็นแนวแนวอ่ะ
แนวรอดอ
แล้วของพี่ล่ะ
ไม่ไม่ต้องตัด
อุ้ยโอเค
เขาไม่ได้บอกให้พี่ตัดซะหน่อย
รู้ได้ไง
เพราะพอพูดกับพี่ไปแล้วว่าถังต้องตัดแบบนี้แบบนี้
ไม่หรอก
สามครับ
สวัสดีครับ ถัง วี สิบสาม ครับผม อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าเพิ่งปล่อยให้ตัวฉันไป เธอก็รู้ทั้งหัวใจ ฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้ อยากได้ยินคำว่ารัก แทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ ครับผม โอเคครับ
ตอนนี้อย่าเพิ่งคิดเลยคิดเรื่องร้องเพลงก่อน เออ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  ตาข้างหนึ่งไหมวะ เอาใหม่สิเอาใหม่สิเอาใหม่
พอว่างปุ๊บไปเรียกไปจูงแขนพี่มาพี่จะได้คุยกับพี่เขานะ เรียกพี่ก็ได้
แล้วไม่ต้องมา เดี๋ยวคนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ฟังว่าเกิดอะไร ไม่แต่โอเคนะถ้าเซตมาจะน่ารัก ตัวสั้นน่ารัก ก็คือมันมีถุงมือด้วยอ่ะ ถุงมือแล้วก็เป็นกล่อง
ฝากรักผู้หญิงมีใครยังไม่ได้ลองชุดแรก ครบแล้วเนาะ อย่างนั้นก็ แมงปอกับลิซ่าไปได้ลอง
ที่ในวงการเนี่ย แซ่บมากครับวันนี้ หวานเลย พี่ใช้ชีวิตไง พี่ไปก็พี่ไปงานกับพ่อ พี่เป็นคนขี้เกียจพี่ติดที่แบบ พี่จะไปแต่วงแบบที่แบบว่าซื้อใช้ไปหมดแล้ว รู้จักกันหมดแล้วอะไรเงี้ยไปมันสนุกไง เรื่องไม่ไปขี้เกียจพี่ติดพี่ นิสัยไม่ดี คือหลังๆแบบพี่เรียนจบแล้วไงเริ่มว่างเริ่มอะไรพี่ก็เริ่ม ไป
เป๊ะเลยเท่า
แต่หนูว่ามันเดิน
แต่มันก็ไม่เล็กไงเอ้ยแต่มันไม่ใหญ่มาก ว่าหน้าบานกว่าแปด